Give like, me help to secretly lure and if you like to do things you know that we shouldn't do baby I'm perfect. You anytime you want them, but that don't mean that we can live here in the moment. Cause I can be the one you love from time to time. When that first เลงต่อไปนี้นะครับอยากมอบให้กับคนที่ดักสุขภาพทุกค ม,มีมีอ่างเปลาด้วยครับดอกไม้ไม่บอมีอ่างเปลาด้วยอมคุณสำหรับพ่อหนุ่มที่มามอบดอกไม้ให้ครับาตอตอจากเมื่อกี้นะครับต่อจากเมื่อกี้ทั้งร้เพลงต่อไปครับผม ้องขอโมงให้กับคนที่รักสุขภาพคนที่ได้เห็นเพราะว่าเพลงนี้มีชื่อว่า Love Yourself ครับผม For all the times t y o u r in my parade For e c l o u s y o u e g e t t i You think you broke my heart and go for goodness You think I'm crying on my humble life And you wanna write a song Cause I didn't want anyone thinking I still care a ton But you still hit my phone uh? Maybe I be moving on Anything it should be something I don't wanna hold back Maybe you should know that uh? My mama don't like you, but she likes everyone And I never like to admit that I was wrong I've been so on in my job Didn't see what's going on and now I know I've had a sleeping problem Cause if you like the way you look that much there I didn't want anyone thinking I still care at all, but you still get my phone. up Maybe I'd be moving on. Anything we show be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that Your mama don't like you, but she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. I've been so. See what's going on and now I know ถามพี่คือกันมาเปล่ามาดีคู่เขามาพี่คือเขาดอกไม้ไปให้เราไปดูพี่มุมต่อ ับผมวันนี้เรายังไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับผมทงานนะครับแล้ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ<ป>คนแรกนะครับผมหลอ่อใจดีเล่นดนตรีเก่งครับผมโอ,อ,อเสกับพี่ชั้นเลยครับ คนต่อมาคร<บ>ับเออคนที่อยู่ข้างหลังนี้ครับอยากบอกว่าเป็นคนชอบหยอดครับหยอดให้กากใครอยากให้เขาหยอดแอดเบสไปเลยครับผมคนต่อมานะครับพี่น้องเลือดกุ่กเดียวกัน ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน,กน,กนครับผมขอเสิร์กับน้ตาครับผมและคนสุดท้ายครับ,รบชื่อบูญน,นะครับฝากเนี้ยฝากตัวเลยนครับ

บรรยากาศเบื uhm, ้องต้นเนาะพอแล้วเนาะวันนี้เป็นวันของบ mm <h. S 1> ูมนะคะให้ทุกคนคอยุมากๆนะคะอ้มาแล้วเราเลีด้ยขาเก่งาเข้างขวาางขวา ขัางหลยอย่ายอมครับั้งหลายอย่ายอมครับทั้งหลางอย่ายอมนะผมเสียงดังมาเสียงฟันมากเสียงดังมากครับใช่เป็นขับน่ารักมากน่ารักจริงๆริครับเชื่ออย่างนี้ต้องรักแล้วใช่ไหมครับพี่วันนี้นะครับดีด้อนด้นทุกท่านเข้าสูงงานเข้าสูงงานเด๋ิวต์สปิวอับบูม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่พีททุกคนครับนวัดีนะคะดิฉันอลิซาเบธเด็ก็คุยนคะลูกตั้งลูกตั้งลนยตั้งลูกตั้งยกั้งลูกตั้งบูกตังลูกตั้งลูกงเดก๋ั้นี้งลีกตั้งลูกตั้งาูณ์ัสง็จแ้ล้วขอปิดในส่วนของตัวไลู์นะคะให้เป็นงานกองบูงนะ ไม่เขาไม่ครับเป็นเป็นบาทบทเฮ้ยบทบาทครับผมโอ๊ยโรดนี่เองเดียวมุกมุกเมื่อกี้อ่ะเขาเจอมาเล่นนะเออยิบอิดเย็บ,ยบ,ยบเลยห้าบาทสิบบาทก็เล่นอันนี้แต่งเป็นอะไรกันเลยนั่งพญาผมเหาครับผมตอนแรกบอกว่าให้แต่งเป็นดัมม่าดอแต่พอเห็นชุดปั๊บโอ้โหลายทางจีนมนาเลย ถ้าต่อพื้นที่จ็ต้องมีนี่ระจัญเสี่ยวตรงหน้าผาสิอ่าอ่ะวันนี้ให้น้องบูมทักทายกับแฟนบบขวัญที่มากงานในวันนี้เกิดฝืนซื้อต่าเจ้าบูอีกแี่ย้ากครับฝืนซื้อต่าเจ้าบูอีเสียด่าก็สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆน้องๆทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานบูมเดย์ครับผมคุณลัคนา พูดอีกได้มั้ยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผมก่อนจะเริ่มงานการจิงดังคุยตรงนี้ก่อนเมื่อกี้เรามีประกาศข้างหลังเวทีมาว่าเราไม่ไลฟ์นะครับนะะแล้วก็ระหว่างงานนะครับขอความรุนแรงไม่รุกวนเดินนะครับถ้าปวดฉี่ก็ขอไว้ก่อนเขาขอแล้วนะเดินขาเขาขอแล้วนะว่าไม่ไลฟ์นะคะบายบายโดยพีอีกขอโทษนะครับไม่ไลฟ์